สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่แบงค์นะคะ ธนาคาร Wells Fargo นะ ของอเมริกานะ Wells Fargo นี้จะมีอยู่แทบจะทุกรัฐในอเมริกานะคะทุกคน เราก็ใช้แบงค์นี้นะ แต่เราจะบอกว่าถ้าใครใช้แบงค์นี้นะ เขาจะไม่มีส่งเงินกลับไทยนะคะ ขอให้คุณไปใช้ Bank of America มันจะมีโอนเงินกลับไทยได้นะคะ แต่แบงค์นี้เราเคยถามแล้วสองรอบสามรอบ คือเขาก็บอกว่าไม่มีโอนเงินกลับไทยนะ ถ้าเกิดว่าประเทศไทยอ่ะมันไม่มีอยู่ใน list แต่คุณต้องการที่จะส่งจริงๆอ่ะ ค่า rate มันก็จะสูง คุณไปที่ MoneyGram หรือว่า Western ดีกว่าไหมอ่าถ้าคุณอยากที่จะ Connect ส่งเงินกลับไทยหรือ Connect บัญชีที่จะส่งเงินกลับไทยนะ เขาก็แนะนำแบบนี้เขาก็แนะนำดีนะทุกคน แต่เราก็ยังยืนยันว่าเราจะเปิดแบงค์นี้ เพื่อที่เราจะใช้จอยกับบัญชี Google AdSense ใน YouTube ที่เรามีรายได้ เพราะว่าแบงค์เนี้ยคือ Security เขาค่อนข้างที่จะ protect มากในการรับผิดชอบนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขโมยเงินหรือว่าเอ่อเงินสูญหายของมันเอง แล้วเกิดว่า <clears throat> มีคนขโมยมีคนแฮ็กไปอย่างเงี้ย เขาก็จะรับผิดชอบ แต่ในการรับผิดชอบของเขาเนี่ย คือสืบนานหน่อยนะ เออ อันเนี้ยมันก็ต้องตามกระบวนการของเขาเนาะของแบงค์นะคะ เขาก็ต้องสืบว่าเงินมันหายไปยังไงอะไรยังไงนะคะอ่าแต่เขาจะ take care เราดีนะคะทุกคน รถก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกสาขาหรือเปล่านะ แต่สาขาที่เราอยู่เนี่ยคือเขา take care เราดีนะ ก็รอสามีกับลูกนะคะ เขาเข้าไปข้างในไปเอ่อไปรับเช็คเพื่อที่จะมาจ่ายค่าบ้านในอเมริกา ค่าบ้านในอเมริกาที่เราจ่ายณปัจจุบันเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ถ้าคูณเงินเข้าไปแล้วเงินไทย คูณ สามสิบสาม บาทนะคะ เออ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญคูณ สามสิบสาม บาท <coughs> เป็นเงินเท่าไหร่นะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถแค่นั้นเองนะ โอเคนะคะ รัฐที่เราอยู่คือรัฐนิวเม็กซิโก เมืองอาบูเคอร์คี เมืองใหญ่ที่สุดของรัฐนี้นะก็ให้ทุกคนดูต้นไม้ไปนะคะ เพราะว่าคนเดินเข้าเดินออกแล้วเขาจะลิขสิทธิ์เนาะสามีกับลูกก็ออกมาแล้วนะคะอ่ารถนี่มีความเลื่อมใสอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าสามีของรถไม่มีผม สามีเปิดประตู นะคะ ก็รถก็มีแสงสว่างของรถอยู่ทุกวันนะคะ อ่ะเวลาสามีเลิกงานกลับมาจากที่ทำงานเนาะ <laughs> ทุกคนขำนะคะ ขำๆกันนะคะทุกคนอย่าซีเรียส ทุกคนรู้ไหมว่าสามีของรถอะมากดติดตาม <laughs> รถทุกช่องเลยอะเพราะเขารู้ว่า เขาก็ อ่าบอกว่าลูกน่ะไปกดอ่ายกเลิกติดตาม ช่องรถนะแต่ที่ไหนได้แม่มันกดยกเลิกเวลาเราไลฟ์ทีอย่างเงี้ยแกก็จะส่งข้อความมาจะพูดอะไรจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าเอาของเราเนี่ยไปแปล เออ ตรงนี้นะเราก็เลยไม่อยาก เอ่อ ให้แกมาตามเรา แกกดติดตามทุกช่องเลยนะทุกคน <laughs> ขำ เออ ก็จะมี เขาก็เดินเสยผมเสยผมนะคะเขารู้ว่าเราเอ่อแคมเมล่านะ แกยิ้มตั้งแต่ ตรงประตูทางเปิดแล้วแหละทุกคนก็จะให้ดูธนาคารของอเมริกานะคะก็ฟังเราคุยไปด้วยนะคะแล้วก็แชร์ให้ความรู้ทุกคนนิดๆหน่อยๆนะคะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะเรารู้มาแค่นี้นะคะเราก็แชร์คุณแค่นี้นะเพราะว่าเรามีประสบการณ์น้อยเรามาอยู่แค่สี่ปีเองสามีให้เช็คสามีให้เงินแป๊บนึง <coughs> สามีให้เช็ค หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะทุกคนให้เราไปจ่ายค่าบ้าน <laughs> นะเฮ้ยสามีกดเงินออกมาเยอะเลยอะ จะได้จักจึงไหมนะ จะได้จักจึงจากสามีไหมนะ สามีนับเงิน <coughs> สามีนับเงินแป๊บนะคะ วันนี้กดเงินออกมาเยอะเนาะวันนี้รวยขอจักจึงไม่ได้เหรอสามี <laughs> ขอเงินสามีสามีมองหน้า แบมือ ไม่ต้องแบมือ ได้สี่สิบ สี่สิบก็เอาโอ้ยสามีให้อีกสามีให้อีกยี่สิบโอ้ยได้หกสิบ ฟาดหัวฟาดหัวโอ้ยได้เงินหกสิบเหรียญ วันนี้ วันนี้ได้กินหมูกระทะแล้วเว้ยได้เงินหกสิบเหรียญ สามีให้เงินนะเอ้ยสามีให้เงิน เนี่ยแหละค่ะ ไม่อยากให้เมียออกไปทำงานนะคะ สามี เขาบอกว่าให้สักจิ้งหน่อยอย่างเงี้ยสามีก็จะให้นะคะ ก็เหมือนกับการแบบเออขอเขานั่นแหละแต่เขาก็ให้นะคะแต่สามีรู้ว่า เออเมียจะไม่ชอบขอเงินนะคะ เมียเมียจะเป็นคนที่แบบว่าหยิ่งอะเออมันไม่ชอบขอเงินอะถ้าถ้าคือมันแบบมันบอกว่าเอาเงินให้หน่อยอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบต้องต้องยกให้มันนะต้องเอาเงินให้มันนะอะไรแบบประมาณเนี้ยนะเออยังไงรถก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนอ่ะในช่วงฤดูนี้นะคะทุกคนเราจะบอกว่าทุกคนจะเห็นรถสวยๆออกมาขับกันนะรถอเมริกานะคะสวยๆออกมาขับกันเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะอ่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นรถสวยๆของอเมริกานะคะเขาจะเอาออกมาขับเอาออกมาโชว์กันนะคะคนที่เขามีรถสวยๆในอเมริกาเดี๋ยวก็ดูถนนหนทางไปด้วยกันนะคะยังไม่ไปนะคะทุกคนยังไม่ไปอย่าเพิ่งไล่ <laughs> ตัวนี้เป็นร้านประจำของเรานะคะร้านที่เราแบบมาสวีทกันครั้งแรกเลยนะคะที่มาเหยียบอเมริกา Applebee's นะคะ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปเจอรถสวยๆนะคะ พระเอกก็อาจจะขับรถไวหน่อยนะอาจจะขับรถเหวี่ยงหน่อยแต่อยู่ในเมืองอะ ขับได้แค่สามสิบ เท่านั้นนะคะ ขับเยอะเกินกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ากล้องเยอะเหลือเกินนะ สามีก็รอที่จะกลับรถนะคะทุกคนไม่รู้ว่าแกจะพาเราไปดูฟุตบอลไหมเพราะว่าเราอยากดูฟุตบอล แต่แกก็บ่นนะคะว่าอยากจะเอารถไปล้างก่อน เพราะว่า จะเอารถไปให้เขา <coughs> ทำความสะอาดนะคะแล้วก็ไปให้เขาทำสีใหม่เนาะทะเบียนรถของเรานะคะหนึ่งหกห้านะถ้าใครอยากจะ ซื้อหวยเพราะว่ารถของเราอะ ไม่รู้ใครมาทำอะไรสีประตูถลอกนะคะเออ งวดที่แล้วก็เขาถอยมาชนนะเออ หวยมันก็ออก <laughs> งวดนี้ก็ ลองลองดูนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เล่น สามีเข้ามาจ่ายบิลนะ ที่วอลมาร์ทก่อนนะทุกคน
Bless you. Bless you.
Pay the bill.
Yeah, we'll get a money order. Bless you.
Okay. Can Melina come with you?
Hold on.
เราก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะ เออแกมาจ่ายบิลก่อนนะคะทุกคน ก็จะเห็นหลายๆ shop เนาะ ที่ อยู่ในอเมริกานะคะ ทุกคนเห็น The ยู เอส พี Store ไหมคะ อันนั้นเป็น private นะคะอ่า private ไปรษณีย์เนาะ ค่าส่งก็จะคูณสองนะคะทุกคน แต่ตัวนี้แหละที่มันส่งกลับไทยนะคะ เออส่ง around the world อ่า นะอาจจะเห็นว่าอยู่ในประเทศไทยก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า ก็ต้องรอสามีไปจ่ายบิลก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้หวานหมูได้หกสิบเหรียญ กินหมูกระทะ <laughs> ถ้า ถ้าบอกว่าขอตังค์หน่อยอย่างเงี้ย แกไม่รู้หรอกว่าขอตังค์นะคะ ถ้าแบมือแกก็จะให้นะคะ ไม่อยากให้ไปทำงานต้องทำอย่างนี้แหละค่ะ แกให้นะคะ แต่อย่าขอบ่อย <laughs> ขอบ่อยแกจะไม่ให้ แกจะรู้ ถ้านิดๆหน่อยๆนะคะ เออ นานๆทีอย่างเงี้ย แบมืออย่างเงี้ย แกจะให้นะ
You wanna call me? You wanna call me?
Take her with you. Just wait for daddy, okay? Daddy, take you out from the door. Daddy coming. Daddy open the door. Daddy coming. จะไปกับพ่อเขานะคะ ไปจ่ายบิล
Got it?
ไปจ่ายบิลที่วอลมาร์ทก่อนเนาะ จ่ายบิลค่าน้ำ ไปแล้วนะคะพ่อลูก เอาละค่ะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ เราก็มาจ่ายบิลค่าน้ำกันนะคะ เอาออกจากธนาคารมาจ่ายบิลค่าน้ำ แกก็ไม่ได้บอกนะว่าแกจะเข้ามาจ่ายบิลค่าน้ำนะคะ ก็เลยไม่ได้พาพ่อแม่พี่น้องดูรถสวยๆ เดี๋ยวเราไปดูรถสวยๆกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อกันซะก่อนนะ ให้ดูไลฟ์สไตล์ในอเมริกานะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ